สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ การหารถมือสองสวยๆราคาถูกๆนะครับผมราคา ตั้งงบไว้ไม่เกิน 35,000 นะครับ ก็ คันนี้เริ่มกันที่คันนี้เลยแล้วกันไม่ต้องเกริ่นมาก คันนี้เป็น Mazda รุ่น 323 นะครับผมในสมัยที่มันออกสมัยก่อนโอ้โห คนเนี่ยมองว่ามันสวยมากนะผมก็ว่ามันสวยในสมัยนั้น 323 ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับผม เป็น เปลี่ยนแม็กมาแล้วด้วยแล้วก็อาจจะมีสีไม่ตกไม่เท่ากันบ้างนะครับผม ไม่รู้สาเหตุต้องโทรถามเจ้าของดูนะครับ จะเป็นรถคันเล็กๆน่ารักนะครับผม 323 ถ้าเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ก็เป็น 626 ถ้ารุ่นแบบ VIP เลยก็ต้อง 929 นะครับผม ติดแก๊ส LPG แบบหัวฉีดนะครับผม สภาพห้องเครื่องเนี่ยไม่มีการแต่งเติมอะไรมั่วซั่วเลยเดิมหมดเดิมทุกอย่างนะครับผมมีแค่ติดแก๊สเพิ่ม นะครับ เนียนนะครับห้องเครื่องคันนี้ ถือว่าค่อนข้างเนียน เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมภายในก็สวยคอนโซลไม่มีแตกหัก เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ คือผมว่ามันเป็นเรื่องที่ เจ๋งมากนะผมซื้อรถยนต์ใช้เนี่ยมีแอร์เย็นขับฝนตกก็ไม่ต้องกลัวค่อยๆขับ ราคา 30,000 กว่าบาทถูกมากนะครับผม ดีกว่าซื้อมอไซค์นะ ติดแก๊สที่ยิ่งประหยัดก็ประหยัด โลละบาทเองนะผมถ้าติดแก๊สแล้วตอนนี้แก๊สก็ถูกนะครับผม คอนโซลสวยงามนะครับผมเป็นพลาสติกลายไม้ไม่มีแตกด้วย เนี่ยติดแก๊สอย่างดีนะครับคันนี้ ก็ต้องไปลองดูรถจริงกันอีกทีนะทุกท่านดูคันต่อไปกันครับ เหมือนเดิมราคาถ้าเราตั้งอยู่ประมาณ 30,000 ไม่เกิน 35,000 40,000 อะไรเงี้ย รถที่เข้าข่ายราคานี้ก็จะเป็นพวกรถประเภท ไม่เป็นรถรุ่นนี้ครับผมคือ Toyota Corolla คนไทยเรียกว่า3ห่วงนะครับผม อดีตก็สมัยก่อนเนี่ยยอดฮิตมากในการเป็นแท็กซี่นะครับผม ก็ แต่นี้ดูจากสภาพรถน่าจะรถบ้านนะครับ เป็นเกียร์อันนี้ไม่รู้ครับต้องไปตรวจเช็คกันอีกที เปลี่ยนพวงมาลัยมาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมมีสวิตช์ burn ยางนะไม่น่าใช่นะครับผม สวิตช์อย่างเท่เลยไม่รู้คืออะไร คอนโซลดูดีนะครับผมมีพวงมาลัยซิ่งให้ด้วยนะครับ เล่มทะเบียนมี ครับผม เครื่องยอดฮิต โตโยต้านะครับผม พวงมาลัย power แล้วนะครับคันนี้ เครื่องหัวฉีดนะครับไม่ต้องกังวลไป ก็ราคา 35,000 ถือว่าค่อนข้างที่จะ ถูกนะครับผม คันต่อมาเดี๋ยวก่อน3512คนละคันครับนึกว่าคันเดียวกันตกใจคนละคันนะครับ 35,000 เหมือนกันรถพร้อมใช้เครื่องยนต์ช่วงล่างดีรถใช้แก๊ส NGV นะครับผม NGV ก็ตอนนี้ราคาจะสูงกว่า LPG นะครับเนี่ย สภาพตัวถังนอกดูดีเป็นแถมพวงมาลัยอีกนะครับ พวงมาลัยซิ่งแล้วก็เนี่ยมี ไม่ใช่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมคอนโซลดูดี เบาะข้างหลังก็ดูดีไม่ขาด สภาพโดยรวมดูดีนะครับผม นี่ติดแก๊สแบบรถแท็กซี่ชอบติดกันก็คือ LPG นะครับผม LPG ข้อเสียของมันอย่างเดียวเลยคือ ไม่ข้อเสียสำหรับผมนะมี2อย่างหนึ่งราคาแพงกว่า LPG 2เติมใช้เวลาเติมนานมากนะครับผม เครื่องยอดฮิตเหมือนเดิม แต่คันนี้ไม่รู้มี power หรือเปล่า พวงมาลัย อ๋อมีครับนี่เห็นกระปุกอยู่คิดว่าน่าจะใช่ ทะเบียนยังไม่ขาดด้วยนะครับผมซื้อไปไม่ต้องต่อทะเบียน ถังแก๊สยังไม่หมดอายุนะครับผม ซื้อไปนี่พร้อมใช้เลยนะครับ เล่มทะเบียนมีครบนะครับผมเขาว่างั้น ก็ 35,000 ก็ถือว่าค่อนข้างถูกเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับ นี่สีสวยนะครับผมเป็น Mitsubishi Lancer E-Car เอกสารครบทะเบียนไม่ขาด นะครับเขาว่างั้นรถใช้แก๊สลงเล่มเรียบร้อย ในยุค ย้อนไปประมาณเกือบ 5-6 ปีที่เรารถแทบจะ ทุกคันบนท้องถนนติดแก๊ส LPG กันเกือบจะหมดแล้วผม ยุคนั้นน้ำมันแพงนะครับตอนนี้ก็ยังแพงเหมือนเดิมนะครับ นี่เปลี่ยนแม็กมาแล้วนะครับผมแต่ก็ใช้แก๊สก็ไม่มีปัญหานะครับผมมันดูแลให้ดีก็ใช้ได้ประหยัดดีออก สีนี่น่าจะทำใหม่รอบคันเพราะสีสวยมากแล้วก็กระจก ติดฟิล์มดำรอบคันแล้วด้วยเปลี่ยนแม็กคันนี้ 33,000 ไม่ถูกมากเลยเนี่ย สวยด้วยทรงรถยังดูดีอยู่นะครับนี่ รุ่นนี้หลังคาผุทุกคันถ้าคันไหนไม่ผุคือทำสีมานะครับผม เป็นเครื่องเดิมแต่เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ ก็น่าใช้นะครับผมนี่ติดแก๊ส กระจกไฟฟ้า4บานนะครับผม คอนโซลก็ยังดูดีอยู่นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ พวงมาลัยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ด้านหลังก็ดูดีแผงประตู สวยงามนะครับผม เบาะผ้าไม่มีขาด มีลำโพงให้ด้วยลำโพงหรือเปล่าน่าจะใช่ลำโพงนะคิดว่า ข้างหลังดูดีนะครับผม ก็ เป็นสไตล์ รถเล็กๆนิดนึงจะนั่งได้สบายนะครับผมนี่เกียร์ออโต้ นะครับ สวยงาม อันนี้ไม่มีพวงมาลัยซิ่งให้นะ ก็ 33,000 ได้3ถ้วนเนี่ยถูกมากคันต่อมานะครับผม Toyota Corolla คนไทยเรียกโดเรมอนอ๋อผมรู้แล้วมันคือรุ่น AE 92เข้าใจแล้ว อุ้ยทรงรอบข้างด้านข้างนี่ดูดีมากนะครับดูโหดเลย เครื่องนี้วางมาใหม่ไม่ใช่เครื่องเดิม มีค้ำช็อคอัพด้านหน้าด้วยครับผมสายซิ่งเลยครับเนี่ย เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมจะเป็นพวงมาลัยเดิมคอนโซลดูดี นะครับ เบาะนี่ก็ทำมาใหม่เป็นกระจกไฟฟ้า4บานด้วยครับคือว่า สำหรับผมนะรถกระจกไฟฟ้า4บานเนี่ยมันน่าใช้นะผมเปิดกระจก จาก อยากจะเปิดกระจกด้านหลังจากคนขับมันก็ได้เลยบางคนบอกว่าอันตรายแบบรถจมน้ำเปิดไม่ได้ คือถ้าจะไปคิดถึงแต่ฉากรถจมน้ำ <laughs> มันก็ไม่ต้องใช้กระจกไฟฟ้าแล้วงั้น อันนี้ครับผม เบาะนี่ทำมาใหม่เนียนๆเย็บหนังมาใหม่ครับสวยงาม นะครับ โตโยต้าโคโรล่าลิมิเต็ดเครื่อง 1,600 นะครับผม ตามสเปคเครื่อง 1,600 แต่ผมไม่รู้ว่าเครื่องที่เขาลงมาเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคนเจ้าของเนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้งานจริงนะคันนี้ดูลักษณะแล้ว คอนโซลยังดูดีสวยงามอยู่นะครับผมแผงประตูใช้ได้นะครับ เบาะนี่น่านั่งมากนะดูน่านั่งสบายนะครับผมคันต่อไปกัน อันนี้เป็น Toyota เอ้ยไม่ใช่ Nissan Sunny B14 เหมือนเดิมครับผมติดแก๊ส LPG แบบหัวฉีด ไอ้นิสสันรุ่นเนี้ยอะไรมันโคตรหาง่ายครับทุกท่านน่าใช้มาก อันนี้เป็นโฉมเก่าแล้วไฟท้ายติดกันไฟท้ายจะคล้ายพวกเซฟิโร่ A31 อะไรเงี้ยครับผม เปลี่ยนพวงมาลัยลายไม้มาแล้วด้วยครับ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับผมเกียร์ธรรมดาด้วย ผมเคยมีคันนี้ เคยใช้นะผมประหยัดน้ำมันมาก หมายถึงว่ารุ่นนี้ไม่ใช่คันนี้ สวยงาม คันต่อมาคันสุดท้ายโหคันนี้เนียนครับ ไมล์7หลุมคืออะไรวะ อะไหล่ตัวนอกทั้งคัน โอ้สีเนียนมากครับทุกท่านคันนี้ แค่สีนี่ก็จะเกินราคาแล้วเนี่ย เป็นตัวเก่าคลาสสิกนะครับผมกระจกข้างไปอยู่ด้านหน้านี่ จะปรับทีนึงก็ลำบากนิดนึงครับโดนพวกมอไซค์แบบขี่มาข้างๆปรับเนี่ยไม่ต้องมองกันเลยคราวนี้ สีเนียนมากครับคันนี้ เป็นแนวคลาสสิกกระจกอยู่ตรงนี้ครับผม สีสวยเปลี่ยนแม็กแล้วแม็กก็สวย โอ้โหโคตรคลาสสิกคันนี้ 35,000 ถูกมาก วางเครื่องใหม่ด้วย ไม่มีโบอ๋อไม่มีโบครับเครื่องธรรมดาแต่ว่า มีค้ำช็อคอัพด้านหน้ามาแล้วนะครับผม พวงมาลัยก็สวยครับ แล้วก็ ภายในดูดีมากไม่มีขาดเลยเบาะแต่รูปน้อยไปนิดนึงก็ เพื่อนๆชอบคันไหนถูกใจคันไหนกันบ้างครับ ก็คอมเมนต์คุยกันแต่เป็นผมนี่ ผมเลือกคันนี้ สวยกับคันนี้นะไม่เกิน 35,000 แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกันด้วยเดี๋ยวหารถสวยๆมาให้ดูกันอีกในคลิปต่อไป ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ